สวยมากเลยค่ะ ชุดสีชมพูหวานหวาน มาจากไหนกันบ้างคะเนี่ยแม่แม่พ่อพ่อทุกคนเลยนะคะ ไม่อะไรนะคะ อ๋อมาจากฉะฉะแล้วที่นี่ที่ไหน แล้วที่นี่ก็ฉะฉะเชิงเทรา ตะโกนก็นึกว่าสมาไกลเชียวนะคะ เมื่อกี้มาจากระยองใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่มาจากระยอง มีพวงมาลัยด้วย เฮียหมูมาด้วยเหรอคะวันนี้ สวัสดีค่ะ เนี่ย ก็เนี่ย ดังกว่าหนูแล้ว มาหน้าเวทีไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นเฮียหมูแล้วหนูเรียกมาอะไรนะ คนก็จะกรี๊ดกราร์ดกันนะคะแม่แม่พ่อสงสัยแบบว่าเฮียหมูหล่อไงคะเฮียเออ วันนี้เฮียหมูมี วันนี้เฮียหมูมีไอ้นี่ไหมคะ เก้าอี้ อ๋อเวทีไม่สูง ขอบคุณค่ะ จากกลุ่มต้นข้าวแฟนคลับนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เสียงปรบมือให้เฮียหมูหน่อยจ้า เป็นกำลังใจให้เฮียหมูนะคะ แล้วก็กลุ่มต้นข้าวแฟนคลับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็หนูขออนุญาต โอ้โห ขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอ่อกลุ่มทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังเงียบ อยู่กับหนูมาตั้งแต่แรกๆนะคะ แล้วก็กลุ่มบ้านเซฟโซน แล้วก็กลุ่มเฮียหมูนะคะ แล้วก็ทุกๆกลุ่มเลยค่ะ ของพี่แมงกะบี้ด้วย อยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ค่ะ ที่มอบมาลัยน้ำใจให้หนูนะคะ ทุกๆกลุ่มเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อยู่กลุ่มไหนก็ได้ค่ะพ่อแม่ เพราะว่าหนูรู้ว่าทุกกลุ่มก็ล้วนแล้วแต่รักต้นข้าวหมดนะคะ แล้วก็ปรารถนาดีกับหนูทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีพ่อแม่ทางโซเชียลด้วย สวัสดีทุกช่องเลยนะคะ พ่อแม่บอกว่าไม่เจอหนูสองวัน คิดถึง คิดถึง คิดถึงไหมคะ คิดถึงนะคะ หนูก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากร้องเพลงมาก หยุดไปสองวันนะคะ ก็หยุดไปสองวันก็ทำกิจกรรมโรงเรียนค่ะ ออยู่กีฬาสีนะคะ แล้วก็โดนฝนเสียงก็ยังไม่หายสักทีนะคะ ก็ยังมีขึ้นจมูกอยู่บ้างนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะขยับจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สมุทรปราการ ทำไม เดือน ข้าง รา ถึงแรม ลา ทำไม เรา เอาดา ลา ไม่พราวเหงา ทำไม ดาว พราวพราว แล้ว ไม่เศร้า ทำไม เรา ขาดเขา นั่งเหงาใจยัง คิด ถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง ถึง พี่ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ